สวัสดีครับ วันนี้จะมาว่าด้วยเรื่องของ ตัว cushion นะครับ ตัว cushion ของกระบอกลมนะครับ หรือตัวกันกระแทกของกระบอกลมนะครับ ตัว cushion ของกระบอกลมเนี่ยส่วนใหญ่นะครับ ส่วนใหญ่จะมี กับกระบอกลมที่ไซส์ที่ขนาดใหญ่ๆคือขนาดใหญ่ๆนะครับ อย่างเช่นบอสาม สอง สี่สิบ ห้าสิบ ขึ้นไปเลยครับ จนถึงบออ่าร้อย สองร้อยก็ว่ากันไปนะครับ ก็คือส่วนใหญ่ก็จะมีนะครับ ตัว cushion cushion ของกระบอกลมนะครับ มีหน้าที่อะไรก็ก็ตามชื่อเลยครับ ตามชื่อคือตัว cushion คือตัวกันกระแทก กันกระแทกระหว่างลูกสูบนะครับ ลูกสูบกับฝานะครับ ระหว่างลูกสูบกับฝาก็คือข้างในข้างในกระบอกลมเนาะว่าจะเป็นลูกสูบ เวลาลูกสูบที่มันเคลื่อนที่นะครับ เคลื่อนที่เคลื่อนที่ไปอ่าเนี้ย มันก็จะกันกันกระแทกก็คือเป็นช่องช่วงระหว่างการทำงานก็คือระหว่างไม่ให้มันไม่ให้ลูกไม่ให้ลูกสูบกับฝาสูบเนี่ยกระแทกกันแบบ แรงๆนะครับ เพื่อเพื่อ ยืดอายุการใช้งานอ่าเพื่อไม่ให้ตัวฝาของกระบอกเนี่ย ฝาหน้าฝาหลังก็แล้วแต่มันเสียหายนะครับ ทีนี้เราจะมาดูกันว่าการทำงานของตัว cushion เนี่ย มันทำงานยังไงนะครับมันทำงานยังไง แล้วก็มันมีวิธีการดูการปรับหรือการแก้ไขยังไงนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งอีกหนึ่งปัจจัยนะครับที่ เรานะครับสามารถทำให้อายุการใช้งานของกระบอกลมเนี่ย มันยืดอายุการใช้งานได้ หรือ ทำให้กระบอกลมมันมีประสิทธิภาพการใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพของมัน cushion ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็นตัวชิ้นส่วนสำคัญหรือการระบบการทำงานสำคัญอีกตัวหนึ่งในการทำงานของตัวกระบอกลมนะครับโอเค ตัวไหนจะมี cushion หรือไม่มี cushion นะครับ เราสามารถ ดูนะครับดูหรือว่าพิจารณาได้ ง่ายๆนะครับง่ายๆเบื้องต้นก็คือ อยู่ที่ฝานะครับตัวฝากระบอกเนาะกระบอกลมก็คือมันจะมีฝาหน้าฝาหลังนะฝาหน้าฝาหลังเนี่ย ตัวที่ฝานะครับปกติแล้วมันก็จะมีรูลมใช้งานเนาะรูลมใช้งานคือตัวรูลมเข้ารูลมออกของตัวกระบอกนะครับอ่าทั้งทั้งฝาหน้าฝาหลัง แล้วก็ถ้าตัวไหนมันก็จะมีตัว cushion นะครับมันจะมีที่สำหรับตัวปรับตัวเล็กๆอยู่นะครับตัวปรับเป็นสกรูหรือว่าเป็นอะไรก็ขึ้นอยู่กับ ยี่ห้อขึ้นอยู่กับแบรนด์ต่างๆของเขานะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวปรับ cushion นะครับปรับเพื่ออะไรปรับเพื่อให้มันกระแทกมากหรือน้อยนะครับตัวนี้ก็คือตัวปรับของเขานะครับ เราจะมาดูกันว่ามันทำงานยังไงนะครับ ตัวนี้เป็นกระบอกลมเหล็กรั้งแต่ว่าผมถอดตัวเหล็กรั้งออกไปแล้วเพื่อให้ต้องง่ายต่อการถอดนะครับผมก็เลยถอดออกมานะครับอ่าเราจะมาดูตัว cushion กันนะครับตัวนี้เป็นกระบอกมาตรฐานบห้าสิบ stroke ร้อยนะครับเอามาเป็นตัวอย่างนะครับกระบอก standard กระบอก ไอ โซ นะครับกระบอกมาตรฐานโอเคก็จะมาดูกันอ่าผมถอดออกมาอย่างนี้แล้วกันครับปุ๊บอ่าก็จะเป็นฝาหน้า ฝาหลังแล้วตัวลูกสูบนะครับอ่าตัวลูกสูบ ตัวที่เป็นการทำงานของตัว cushion ในลูกสูบก็จะมีตัวนี้นะครับตัวนี้ตัวนี้เขาเรียกตัวอลูมิเนียม cushion อ่าอลูมิเนียม cushion บางยี่ห้อบางแบรนด์ก็อาจจะเป็นตัวเทคโนโพลิเมอร์เป็นพลาสติกก็แล้วขึ้นอยู่กับวัสดุแต่ตัวนี้ก็คือเป็นตัว cushion นะครับตัว cushion อันนี้ก็คือตัวที่ใช้ในการ อ่าทำงานในระบบตัว cushion อ่าอันนี้มาดูก่อนนะครับ อันที่สองนะครับอันที่สองเราจะมาพิจารณาดูที่ฝาของตัวกระบอกนะครับฝาฝาหน้าฝาหลังนะครับฝาหน้าฝาหลังการทำงานของตัว cushion เหมือนกันนะครับเหมือนกันเลยโอเคทีนี้เรามาดูนะครับเรามาดู ตัวที่ทำงานระหว่างตัว cushion ตัวทำงานในระบบตัว cushion มีอะไรบ้างก็จะมีตัวอ่าตัวอันนี้อันนี้เป็นอลูมิเนียม cushion แล้วก็ตัว O-ring ตัวตัวซีลนะครับที่ทำที่ป้องกันลมตัว cushion แล้วค่อยว่ากันนะครับถ้าเราสังเกตดูถ้าเราสังเกตดูนะครับตัว ตัวปรับของตัว cushion นะครับข้างนอกแล้วก็ข้างในอ่ะข้างในเราจะเห็นผมไม่รู้ว่าจะมองเห็นหรือเปล่ามีรูนะครับรูที่เจาะ นี่ครับรูรูเนี่ยครับก็คือรูรูที่เจาะเจาะเจาะทะลุลงมาครับเจาะทะลุลงมาจากตัวนี้นะจากตัวนี้มันเจาะทะลุลงมาแล้วมีตัวสกรูนะครับตัวหนอนในการปรับอยู่นะครับแปลว่าอะไรหมายหมายความว่าตัวอ่าตัวรูเนี่ยมันทะลุถึงฝานะครับอยู่ฝาหน้าเขาทะลุออกมาตรงนี้นะครับในทำนองเดียวกันฝาหลังก็เหมือนกันฝาหลังก็ต้องมีเนี่ย ฝาหลังคือตัวนี้ผมไม่รู้ว่ามองเห็นหรือเปล่าตัวนี้อ่าตัวนี้ นี่ครับจะเป็นเจาะทะลุเจาะทะลุออกมาตัวลม cushion นะครับตัวนี้ก็คือชิ้นส่วนที่เขาทำงานโอเค ทีนี้ มันทำงานยังไงมันทำงานยังไงอ่าเรามาดูนะครับเรามาดูการทำงานของกระบอกลมนะการทำงานกระบอกลม อันนี้เอาแบบเบื้องต้น basic basic ง่ายๆอ่า อันนี้ฟุบ โอเค เวลาที่กระบอกลมมันเคลื่อนที่เคลื่อนที่สมมุติเคลื่อนที่ไปด้านหน้าก็คือมันก็แหล่งลมก็จะจ่ายลมไปที่ฝาหลังใช่ไหมครับฝาหลังเสร็จปุ๊บมันก็จะดันลูกสูบนะครับลูกสูบเนี่ยดันลูกสูบไปลูกสูบก็จะเคลื่อนที่ไปอ่าเคลื่อนที่ไปเนาะพอเคลื่อนที่ไปใกล้จะสุดนะครับใกล้จะสุด stroke เนี่ย ตัวอลูมิเนียม cushion ตะกี้เนี่ยมันก็จะทำงานอ่าอันนี้ผมพูดแบบ อ่าเร็วๆก่อนนะครับทำงานจากนั้นก็จะเป็นระบบ cushion ที่ทำงานนะครับมันจะมีระยะหนึ่งที่ที่ที่เป็นระบบที่ cushion ทำงานนะ ถ้าเป็นตัวนี้คือฟังเสียงหรือการเคลื่อนที่มันจะต่างกันอยู่ นี่ครับอ่าปกตินะเนี่ย ผมจะเคลื่อนที่แบบให้ดูเป็นแบบอ่าเป็นแบบตัวอย่างก่อน นะมัน ระยะ ระยะทำงานของ cushion คือมันจะหน่วงๆหน่อยถ้าเราดึงถ้าเราดึงมันก็จะรู้สึกว่าช่วงปลายๆมันจะหน่วงๆหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็คือลักษณะการทำงานที่ เราเห็นประจำประจำนะครับ แต่ทีนี้เราจะมาดูอย่างละเอียดอันนี้ให้ดูเบื้องต้นนะครับ ว่ามันทำงานยังไง โอเค ผมถอดออกมาเลยฟึบ ถอดออกมาเลย โอเคเนาะ ตอนที่ตอนที่กระบอกลมกระบอกลมมันเคลื่อนที่ไปนะครับอ่าตอนที่กระบอกลมมันเคลื่อนที่นะผมแยกออกมา โอเค ตอนที่กระบอกลมมันเคลื่อนที่มาปกตินะปกติปุ๊บมันมาเจอตัวอลูมิเนียม cushion ตัวนี้อ่าอลูมิเนียม cushion อลูมิเนียม cushion ตัวนี้นะครับอลูมิเนียม cushion ตัวนี้ อ่ามันจะมามาอัดกับตัวซีลซีล cushion ตัวนี้นะครับซีล cushion ตัวนี้อ่าทำให้ ลมลมในช่วงนี้ลมในช่วงในช่องนี้มันไม่สามารถที่จะออกจากรูลม รูลมอ่ารูลมปกติรูลมเข้าออกได้นะครับปกติอ่าโอเคลืมตัวทีปกติลม เวลาเวลาเราเวลาเราดันออกมาเนาะเวลาดันออกมาระยะพวกนี้ลมก็จะออกทางนี้ลมจะออกทางนี้ ลมจะออกทางตัวรูลมเข้ารูลมออกของเขาปกติของตัวกระบอกนะครับแต่เมื่อไรก็ตามที่ตัวอลูมิเนียม cushion ตัวนี้เคลื่อนที่ ลมออกได้ยังไงนี่ครับมันมีช่องว่างอยู่ช่องว่างอยู่ไหม ช่องว่างระหว่างตัวซีล cushion เนี่ยทำให้ลมมันออกมาได้โดยตรงง่ายๆเลยนะครับเนี่ยอืม ตัวนี้จะเป็นรูลมฮะรูลมรูลมเข้ารูลมออกตัวเนี้ย อ่าตัวนี้ลมรูรูลมเข้ารูลมออกอ่าตัวนี้จะเป็นรูของตัว cushion อ่าตัวนี้รูลมเข้าเวลามันเคลื่อนที่เวลามันเคลื่อนที่เนาะเคลื่อนที่เคลื่อนที่เคลื่อนที่วืดมาเนี่ยมันก็จะทำให้ลมลมในส่วนที่เนี่ยที่มันที่มันจะดันออกไปเนี่ย มันก็จะอ่าออกมาทางทางตัวรูลมเข้ารูลมออกเขาแต่เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่อลูมิเนียม cushion มันมาถึงจุดตัว O-ring ตัวนี้ปิดปิด ปิดไว้อ่ามันปิดไว้ ปิดไว้ผมไม่แน่ใจว่าจะมองเห็นหรือเปล่าเนาะ พอมันปิดไว้เสร็จปุ๊บเนี่ยลมไม่สามารถจะออกรูนี้ได้แล้ว ลมไม่สามารถจะออกรูนี้ได้แล้วนะครับรูนี้ได้แล้วอ่ามันเลยทำให้มันเลยทำให้ ลมนะครับ ลมในช่วงเนี้ยช่วงที่มันจะเคลื่อนที่เนี้ย มันจะออกรูตัวนี้แทนนะครับรูอลูมิเนียมที่มันเจาะไว้เนี่ย cushion แทนก็คือแปลว่าอะไรแปลว่าการทำงานของตัว cushion คืออยู่ในช่วงนี้ช่วงที่จะช่วงที่ตัวรูลมรูลมใช้งานถูกปิดอยู่เนี่ยแล้วก็การเคลื่อนที่ตัวนี้ อ่าจะเป็นช่วงการทำงานของตัว cushion นะครับ ทีนี้มันทำไมมันทำไมเวลามันกระแทกมันถึงกระแทกน้อยๆไม่แรงนะครับ เพราะว่า อ่าตัวรูตัวนี้เราจะอุดให้อากาศให้มันพยายามออกได้น้อยที่สุดมันเป็นการหน่วงหน่วงคือให้กระแทกให้มันฝืดให้มันหน่วงเพราะอากาศที่มัน จะออกมันออกออกได้ทีละน้อยมันมันเลยเวลาการเคลื่อนที่มันเลยช้ามันเลยเป็นการหน่วงนะครับเป็นการอ่าทำให้ตัว ลูกสูบเวลามันเคลื่อนที่ไปไม่กระแทกแรง นะครับอันนี้ก็คือวิธีการทำงานของมันนะครับการทำงาน การทำงานของมัน กระบอกลมทุกแบรนด์ทุกยี่ห้อนะครับที่มีตัวอลูมิเนียมเอ่อที่มีตัวระบบ cushion เป็นแบบนี้หมดนะครับเป็นแบบนี้หมดนะครับทีนี้เราจะปรับให้มัน กระแทกแรงกระแทกมากกระแทกน้อยก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานครับขึ้นอยู่กับการใช้งานของเราเนาะแต่ส่วนใหญ่แต่ส่วนใหญ่แล้วเวลาเวลาที่เราซื้อกระบอกลมมาครับกระบอกลมมาเนี่ยอ่าเขาจะปรับตั้งให้มันพอดีอยู่แล้วนะครับให้มันให้มันใช้งานได้เลยอยู่แล้วนะครับ เราไม่ไม่ค่อยได้ไปปรับ cushion อะไรมากมายนะครับ ยกเว้นเราจะต้องการคุณสมบัติอื่นๆที่เราอ่าต้องการเพิ่มเติมเข้ามานะครับอ่าประมาณนี้ประมาณนี้การทำงานของ cushion นะครับ หวังว่าน่าจะเข้าใจนะครับถ้าไม่เข้าใจอะไรก็โทรมาสอบถามได้นะครับผมสอบถามข้อมูลได้นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ยังไงก็ฝากติดตามนะครับติดตามอัพเพื่อจะได้อัปเดตข้อมูลต่างๆอื่นๆเรื่อยๆนะครับเกี่ยวกับอุปกรณ์นิวเมติกนะครับท่านไหนต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือต้องการพูดคุยเกี่ยวกับระบบนิวแมติกนะครับแบ่งปันความรู้ ยินดีครับยินดีได้ได้เลยครับผมอ่าแล้วก็สามารถติดต่อตาม ข้อมูลเดี๋ยวผมจะแจ้งไว้เบอร์โทรติดต่อไว้ด้านล่างใต้คลิปครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ